สวัสดีจ้า สวัสดีในเช้าวันที่ 17 เมษายน 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันแต่เดิกแน่เนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานเห็ดหยังมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้มาพิกัดสำนักสงฆ์หนองจองหองไฮจ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ชีวิตเห็ดก็ฮอดป่าแล้วจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้ะมื้อนี้ ดอกแรกแห่งของเฮาจ้ะ อุ้มลูกน้อยพี่น้อง หรือบางคนมันก็เอิ้นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่นะจ๊ะเนาะ โอ้ พี่น้องบานเบิดจ้ะ สาวฝนบ่ได้มาว่า เก็บไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจังสิปาดขาเพิ่นจ้ะ โอ้ หมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง แต่เสียดายคัก จ้ะ โอ้ย พี่น้อง จ้ะ อีกหนึ่ง แดงข้ามจ้ะ แดงข้ามจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ นี่พี่น้อง เอาได้บ่ โอ้ย ได้อยู่จ้ะ แต่เรื่องนี้เด้อจ้ะ แสงมันได้ ขาพี่น้อง โอ้ บานจ้ะ บานอีกแล้ว
มาเบิ่งจ้า เห็ดอีหยังออกอยู่กลางทางนี่จ้ะ ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มาเก็บกันเลยจ้า
ผู้อ่อน
งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาเอาตัวจุ่มจ้ะบัดนี้ อีกดอกหนึ่งจ้า
ขาลายจ้า นี่หัวเขียวอะ ดอกนี่ นี่จ้ะ เอาได้บ่เนาะพี่น้อง บ่ได้จ้ะ เชื้อรา นี่จ้ะ นี่กันจะแม่นบ่ โอ้ เกิดราสิจ้ะ ผึ้งเขาน้อยจ้า ผึ้งขาลายจ้ะ แวงข้ามจ้า ผึ้งเตี้ยจ้ะ ผึ้งขาเตี้ยขาสั้นนะจ้ะ เอิ้นอีกชื่อหนึ่งเห็ดผึ้งติ้วจ้ะ ละโงกจ้ะ ละโงกขาวจุ่มใหญ่ จุ่มเดียว อึ่งนกจ้ะ อึ่งนกจ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะ ตัวนี้ นี่เฮามาป่าลาบเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหยังเฮาก็เก็บเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มันแดงขาเตี้ยจ้ะ เห็ดเผิ้งติ้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ นี่เนาะ เห็ดเผิ้งติ้ว เห็ดเผิ้งขาเตี้ยจ้ะ จ้ะ อีกสองดอก โอ้ย พี่น้อง ขากับหลุด จ้ะ เผิ้งขาเตี้ยจ้ะ สองดอกเลย ขาลายจ้า เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นเบิด เห็ดเริ่มไหม้แล้วล่ะจ้ะ เพิ่นน่าจะออกแต่หลายมื้อเลย ดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ จ้ะ เห็ดเผิ้งขาเตี้ย เห็ดเผิ้งติ้วอีกแล้วจ้า ดอกใหญ่ๆ
เห็ดบดดินจ้า กำลังงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาทางนี้อีกจ้ะ ไปหากันต่อจ้า
เผิ้งขาลาย เผิ้งเลือดคือเก่าจ้ะ เห็ดบดดินจ้า เห็ดก็หายากจ้ะพี่น้อง น่าจะเริ่มไหม้เลย ว่าสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้นะจ๊ะเนาะ ดอกบดดินจ้ะ เต็มที่แล้วจ้ะ เห็ดบดดิน โอ้ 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 ล้มพี่น้อง นี่จ้ะ หกตั้งกล้องบ่ได้ เฮ้ย เก็บเลย ตัวตีน จ้ะ หลังเขียวจ้ะ หน้าเลยจ้ะ ยังน้อยอยู่ กำลังออกใหม่ มดดินจ้า ดอกงามอีหลีจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ ไปเก็บขาดินกันจ้ะ หาเห็ดเผิ้งก็บ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้อง จ้ะ จูม สองจูม โอ้ย ตัดตีนทีหลังแล้วจ้ะเนาะ แข็งดีจ้ะ บรรยากาศป่าจ้ะ ป่าก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนตกใส่อีกก็คือสิออกต่ออยู่จ้ะเห็ด มาลุ้นนำกันจ้ะว่าสิเต็มตาบ่จ้ะมื้อนี้ จ้ะ ดู พี่น้อง เขาเคลียร์ถิ่มเต็มนี่จ้ะ เขาคือบ่เอา นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง จ้ะ จุ่ม พี่น้อง จ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ ขาลายจ้ะ ดอกนึงนะ พี่น้อง หม่องจอดรถเลยเด้อจ้ะนี่ อีกดอกนึงจ้า นี่จ้า พี่น้องเก็บมาสามขอนเนาะจ้ะ บางหันนี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะ แบตเบิด เห็ดบดล้วนๆ เลยจ้ะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ หนาๆ
เดี๋ยวบัดนี้สิพาพี่พาน้องไปลุ้นไปชมเบิ่งอีกจ้ะ แล้วสิมีขอนบินอีกบ่เนาะจ้ะเนาะ จ้า ตอนนี้เฮาขึ้นมาบนภูจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดบดเห็ดขอนจ้ะ ตอนนี้ก็พ้อขอนหนึ่งแบบบินเลยจ้ะ เก็บได้ไหม เก็บมาแต่พู้น ข้างล่างคนหลายจ้ะ ได้ขึ้นมา เห็ดบดเห็ดขอนออกหลายคักแฮงพี่น้อง มื้ออื่นมันสิได้ตามเห็ดนี่บ่เนาะจ้ะ นี่เจ็บสุดถิ่ม จ้ะพี่น้องเห็นนำบ่จ้า เก็บเลยไหม โอ้ย อ่อนๆ เลยจ้ะตัวนี้พี่น้อง จะอ่อนหลายจ้ะ มาป่าบ้านน้องเมฆเด้อจ้ะบัดนี้ เอาพี่น้อง ห้างมดแดง โอ้ย เดี๋ยวเด้อมดแดงจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง หามดแดงกัด อู้ ยังกัดอยู่ เดี๋ยวให้แม่เก็บ เก็บเลย โอ้ย โอ้ มดแดงก็บ่ลดละเลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นเต็มแม่เต็มเลยบัด เบิ่งพี่น้อง ดอกเห็ดสวยงามเลยจ้ะ เจ้าฝนละอ่อนซ้อน วันนี้ขึ้นมาบ่ายๆ ไปเฮ็ดจังได๋เนาะพี่น้อง ค่ำก็เดี๋ยวว่ากันเด้อจ้ะ ลงคลิปค่ำอีก มาจ้ะ แม่เก็บมา เบิ่งพี่น้อง โหดมาโพดเลยจ้ะ ตอนนี้เราสิได้ถอดเสื้อใส่ไปเดี๋ยวเอากระตามา อ๋อ เป็นเห็ดซุปก็เอาคือกันจ้ะ เดือนก็หลายให้ เอาในหลืบกันแหม เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นนำบ่เนาะบัดเนาะ มืดเนาะ แดงกัด โอ้ย เจ็บคักจ้ะ นี่เก็บเอาตัวดอกเห็ดนี่ก่อน เห็นไหม มือกล้องไปบ่ทันคนเก็บพี่น้อง นี่เอาดอกเห็ดนี่ก่อน ตัวนั้นจังกลมเอา นี่แต่เห็ดพี่น้อง เห็ดบดมาลักออก ว่าอยู่จ้ะ ฝาลายอีหยังแท้ ฝาลายเห็ดบดเนาะจ้ะเนาะ นึกว่าฝาลายเห็ดรวม เฮ็ดจั่งใดล่ะไป เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง อ๋อ เห็ดเผาะ ฝนก็มา ฟ้าก็ฮ้องจ้ะ จะเห็ดเผาะที่เฮาขวดได้เนาะจ้ะ ย่างหาเห็ดบดไปเห็ดบดมา เห็นดีเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง เลยหาเห็ดเผาะอีก
มีแต่แนว
จักสิหาเห็ดหยังแน่จ้ะมื้อนี้ มาลุ้นนำกันจ้า จ้า พี่น้อง นี่ทางลงเนาะจ้ะ ทางกลับบ้านมาพ้อเห็ดขอนขาวเต็มขอนเลยจ้ะ โอ้ย เป็นสันเลยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเลย
โอ้ มึงลงมือแล้ว มีเสียงแก๊ก
ฝนมาเลยเด้
ใส่ค้อนก็มี
เอ้า
จวดจวดจวด ฝนมาแล้ว เสียงฝนมาแล้ว ลมมาก่อนฝนแล้วน่ะ โอ้ย พี่น้อง ฝนก็มาเพราะฝน ค้อนก็ไปบ่ทั่ว
พี่มาเก็บซอยทางหลัง
มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บซอยกัน เก็บ เก็บ ขาง เก็บ เก็บ เก็บ
ฝนตก ฝนตก
อ่อนเบิดเลยอาจารย์
มันถืกแดดไง
มันอ่อน มันถืกแดดซื่อๆ ตัวนั้นแหละของอ่อน
เอาไปใส่น้ำ
มันถืกแดด หลงหมดเนาะ
หลงขอนยังวะ มันสีไปทางอื่นอยู่ จ้า สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้า มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปสองพิกัดเนาะจ้ะ พิกัดแรกก็สำนักสงฆ์หนองจองฮ้องไห้ พิกัดที่สองก็มาบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้ะ ขึ้นมาภูเขาแลนเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาใกล้ๆ จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ม่วนนี่เป็นกะต่าเห็ดของบ้านหนองเม็กเนาะจ้ะ นี่เห็ดขอนคือกัน ตัวนี้เป็นเห็ดอ่อนจ้ะในถุงนี่ แต่เห็ดเผาะนำจ้ะพี่น้อง จ้า บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ชีวิตเห็ดเบิดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดขอนก็มีแต่ขอนดินจ้ะ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคักปานใดจ้ะ กะต่าน้อยนี่เป็นเห็ดบดดินจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดรวม เห็ดรวมสามกะต่าเนาะจ้ะเนาะ รวมละโงกนำละจ้ะ เห็ดหน้าแลนี่ได้อยู่หนองจองฮ้องไห้จ้ะพี่น้อง ก็ขึ้นมาตามเห็ดบดก็ถือว่าหมานอลังการคือเก่าจ้ะ แต่ก็มาพ้อเห็ดเผาะนำจ้าจ้ะเนาะ จ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง ถ้ามาลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นสิเป็นคลิปเก็บเห็ดอีหยังนะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า เพราะว่าฝนมาไล่แล้วจ้า สวัสดีจ้า